หลวงปู่ศิลา มอบเหรียญขุนแผนยอดขุนพล ให้ทหารกล้ารอดตายจากการปะทะตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาหลังเข้ากราบหลวงปู่เพื่อความเป็นสิริมงคล จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นพหุนมาร กล่องสีแดง เนื้อทองแดง ที่มีรอยถูกวัตถุชนิดหนึ่งได้รับความเสียหายต่อมาทราบว่าภาพดังกล่าวเกิดในเหตุการณ์การปฏิบัติหน้าที่ของทหารไทยตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาแล้วเกิดการปะทะกันก่อนที่ฝ่ายทหารกัมพูชา จะยิงระเบิดใส่ทหารไทย แต่มีทหารนายหนึ่งที่พกวัตถุมงคล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งพบว่ามีเพียงกล่องใส่พระที่ถูกสะเก็ดระเบิด แต่สะเก็ดระเบิดไม่ได้เข้าไปโดนเหรียญที่อยู่ด้านในจนทำให้มีการแชร์รูปดังกล่าวจำนวนมาก วันที่ 2 สิงหาคม 68 ผู้สื่อข่าวพิเศษ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่ามีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางเข้ากราบสักการะขอพรกับพระราชวัตรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท อย่างเนื่องแน่นและทราบว่าสิบเอกวรพงษ์ระบันสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ทหารกล้าที่รอดจากระเบิดเดินทางเข้ามากราบสักการะถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลา โดยหลวงปู่ศิลาได้เมตตามอบเหรียญขุนแผนยอดขุนพลให้ไว้พกติดตัวเพิ่มอีกเหรียญ และหลวงปู่ยังได้มอบวัตถุมงคลให้ทหารอีกนายที่อยู่กองพันเดียวกัน ซึ่งคลานเข้ามารับวัตถุมงคลจากมือหลวงปู่ไว้เป็นสิริมงคลด้วย หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ยังได้เมตตากล่าวโอวาธรรม ให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบในวันนี้ด้วยสำหรับเหรียญวัตถุมงคลรุ่นพหุนมารซึ่งสร้างโดยกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับคุณปุ่นสุธัญญาบุญสูง เป็นเจ้าภาพสร้างถวายทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายสร้างขึ้นเมื่อประมาณเดือนเมษายน 2568 โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท โดยหลวงปู่ศิลาได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว โดยท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ได้นำเหรียญดังกล่าวไปแจกทหารเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารที่ประจำชายแดนไทย กัมพูชาเนื่องจากพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มีความศรัทธา และฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาอยู่แล้ว โดยได้นำไปแจกทหารจำนวน 20,000 เหรียญส่วนอีก 10,000 เหรียญได้ให้ประชาชนไว้บูชา